สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ พาเพื่อนๆมาพบกับร้านอาหารอร่อยอีกร้านหนึ่งครับของจังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ไม่ไกลจากในเมืองเลยครับ วันนี้นะครับผมพาเพื่อนๆมาที่ร้านอาหารบรรยากาศดีอยู่ริมชีเลยครับ ตกแต่งในสไตล์โมเดิร์นนะครับ เป็นลักษณะของตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ก็เป็นลักษณะของผสมผสานนะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์นด้วย มีทั้ง outdoor และ indoor พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านชีครับ ชื่อสั้นๆเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าได้แรงบันดาลใจมาจากการที่ location ของร้านเนี่ยตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำชีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยว่าบรรยากาศยามเย็นนั่งดูพระอาทิตย์ตกดิน โรแมนติกสุดๆครับเพื่อนๆสำหรับร้านชีเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเดินทางมาที่นี่นะครับ ไม่ยากเลยครับ เพียงแค่เพื่อนๆหาเส้นทางออกมาจากตัวจังหวัดมหาสารคามนะครับ มุ่งหน้าที่จะไปมอใหม่ หรือมหาวิทยาลัยมหาสารคามแห่งที่สองนะครับ ที่ก็จะออกมาจากนอกเมืองมหาสารคามสักเล็กน้อย ใช้เส้นทางเลี่ยงเมือง มุ่งหน้าไปอำเภอกันทรวิชัย หรือมุ่งหน้าไปทางจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองนะครับ พอมาถึงสะพานข้ามแม่น้ำชีก็เบี่ยงซ้ายครับเพื่อที่จะไป ในส่วนที่เขาเรียกว่าฝั่งท่าขอนยางของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ก็จะ ให้เลี้ยวซ้ายซอยแรกหลังจากลงสะพานมาจะเห็นป้ายชื่อร้านครับชื่อร้านชี พอมาถึงที่ร้านชีนะครับบรรยากาศก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่เข้ามาหน้าร้านนะครับมีต้นไม้ค่อนข้างร่มรื่นครับสำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะครับ ก็จะมีห้องที่เป็น indoor นะครับเป็นห้องแอร์นะครับเป็นอาคารในลักษณะของตู้คอนเทนเนอร์ก็สไตล์ modern สมัยนิยมนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากได้บรรยากาศโรแมนติกริมน้ำนะครับเดินทะลุออกมาเนี่ยโอ้โห มี ที่นั่ง ให้ชมพระอาทิตย์ตกดินนะครับบรรยากาศโรแมนติกมากนะครับรับประทานอาหารเย็นไปมีเก้าอี้ตากอากาศนะครับที่เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาพักผ่อนกันได้ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเป็นช่วง ที่อากาศไม่ได้ร้อนมากจนเกินไปในช่วงเย็นนะครับเหมาะที่สำหรับมานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินกินอาหารอร่อยๆนะครับ สำหรับร้านชีนะครับนอกจาก จะมีความสวยสดงดงามในเรื่องของบรรยากาศแล้วนะครับตัวเมนูอาหารเนี่ยต้องบอกว่ามีความโดดเด่นน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับที่นี่นะครับเขาจะเน้นไปทางอาหารฝรั่งเนาะ นะครับจริงๆอาหารไทยก็มีนะครับมีกับทุกชนิดเลยแต่ว่าทางร้านเนี่ยบอกกับเราแล้วก็เราได้มีโอกาสชิมอาหารที่เด่นๆของเขาเนี่ยต้องบอกว่าหนักไปทางสไตล์อิตาเลียนครับอาหารฝรั่งมีเยอะเลยฮะเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีพิซซ่าอร่อยมากนะครับสามารถที่จะทำเป็นพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนจ๋าๆเลยนะฮะเป็นแป้งแบบบางกรอบสิบสองนิ้วเลยหรือเป็นมินิพิซซ่าก็มีครับ ใครชอบทานสเต็กที่นี่มีสเต็กหมูไก่ปลา เป็ดห่านโอ้โหเนื้อก็มีนะครับเรียกว่าครบครันครบเครื่องเลยทีเดียว แต่ว่าเมนู signature ที่ทางร้านเนี่ยนะครับเขา จัดมาให้เราได้ลิ้มลองเนี่ยนะครับเมนูก็คือขาหมูเยอรมัน พอเพื่อนๆได้ยินคำคำนี้แล้วเนี่ยหลายคนจะบอก เคยทานขาหมูเยอรมันมาแล้วหลายที่ผมบอกว่าผมเองก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ขาหมูเยอรมันคนหนึ่งนะฮะ แต่พอเราได้ชิมขาหมูเยอรมันที่นี่เนี่ยต้องบอกว่ามีความแตกต่างครับมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ผมได้ลองสอบถามพ่อครัวนะครับเขาก็บอกว่าสามารถเปิดเผยข้อมูลได้เล็กๆนะครับเพราะว่าหลายๆอย่างเป็นความลับเป็นสูตรเด็ดเฉพาะของทางร้านนะครับ เขาเผยให้เราฟังสั้นๆครับว่าขาหมูที่นี่นะครับต้องเป็นขาหน้าเท่านั้นเพราะจะได้มีมันน้อยต้องเป็นหมูอายุน้อยครับเลือกหมูที่อายุไม่เกินหนึ่งปีเนื้อจะได้ไม่หยาบมากนะครับมีการนำมาทอดมาตุ๋นใส่สมุนไพรซึ่งตรงนี้เป็นสูตรลับของทางร้านนะครับเปิดเผยไม่ได้ นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะกังวลว่าโอ้โหแล้วจะต้องตุ๋นกันเป็นครึ่งวันเนี่ยมาเนี่ยต้องรอนานไหมกว่าจะได้กินต้องบอกว่าทางร้านเขามีกรรมวิธีเฉพาะครับเพื่อนๆมาถึงเนี่ยสั่งปุ๊บรับรองครับไม่เกินสิบห้านาที กินน้ำนั่งพักผ่อนยังไม่ทันหายเหนื่อยเนี่ยได้รับประทานอาหารขาหมูอร่อยๆครับ เวลาเสิร์ฟมากับเครื่องเคียงครับไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับมันบดนะครับแล้วก็มีซาวเทานะครับซึ่งพอผมไปถามแล้วเนี่ยเขาบอกว่าอารมณ์ประมาณผักดองบ้านเราอะนะครับ ก็เพื่อที่จะเอามาตัดความเลี่ยนของขาหมูถือว่าเข้ากันดีเลยทีเดียวครับหรือเพื่อนๆจะสั่งเมนูน้ำที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากเมนูอาหารแล้วเขาก็จะมีบาร์น้ำนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะสั่งไม่ว่าจะเป็นกาแฟเป็นชา เมนูเขียวเย็นร้อนปั่นโอมีหมดเลยนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยได้ครบ ทีเดียวเลย ในสภาวะ ที่เราเจอกับโรคระบาดโควิด สิบเก้า กันเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่ร้านชีเนี่ยเขาก็มีการทำ social distancing นะครับเข้ามาก็จะมีการสแกนอุณหภูมินะครับมีเจลแอลกอฮอล์ให้ล้างนะครับที่นั่งก็ห่างกันเพื่อนๆเลือกได้เลยว่าจะนั่งที่ indoor หรือ outdoor นะครับหรือเมื่อวันหนึ่งนะครับที่ ความเดือดร้อนในเรื่องของโรคระบาดตรงนี้หมดไปเนี่ยผมว่าเป็นร้านที่ใครก็ตามไม่ใช่เป็นนักท่องเที่ยวคนใกล้คนไกลมาจังหวัดมหาสารคามเนี่ยไม่ควรพลาดนะครับควรจะแวะ มาชิมมาดื่มทั้งบรรยากาศแล้วก็อาหารอร่อยๆที่ร้านชีครับ